ที่นี่ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่นี่คือประเทศลาวนะครับ ผมสายสตูดิโอนะครับ คลิปนี้ผมจะขออนุญาตพูดไทยนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี สั่งให้ผมพูดไทยลองดู จะเป็นไหมหรือไม่เป็นนะครับ ผมก็ว่าบ่เป็นปันไดหรอกครับแต่ผมก็อยากจะเว้าอยากจะพูด เพื่อให้ทุกคน ดูและก็เบิ่งและก็ชมนะครับ ประเทศลาวนะครับอยู่ที่นี่นะครับ ประเทศผมเองนะฮะ นี่ก็คือหลอกหญ้าคานะครับสวยไหมครับท่านผู้ชม นั่นก็คือ นั่นก็คือ หลักไฟนะครับมันมาจาก เขื่อนน้ำเทินสอง เพื่อ ขายไฟให้ประเทศ ประเทศไทยนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นหลัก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 ไปอย่างนี้นะครับ นับพันตื้อหลักเลยครับนับไม่ถ้วนหรอกครับกว่าจะถึงประเทศไทย อันนี้ก็เป็น งัวกินหญ้านะครับท่านผู้ชม อันนั้นก็เป็น คนไถนานะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เฮ้ยทำไมซูมไม่ได้วะ นั่นไงท่านผู้ชม นั่นไง ก็ ประเทศลาวนี่ก็ อุดมสมบูรณ์นะครับธรรมชาติดีนะครับ เสียอย่างเดียวฝนไม่ตกครับท่านผู้ชม ดูข้าวผายนะครับเดี๋ยวเราจะมาพามาดูข้าวผาย หรือว่าข้าวที่ ไม่ได้ลำ ข้าวเป็นหวานเอาเลยนะครับ ข้าวที่เขาเจ้าหวานเอา มันก็จะตายแหละแล้วครับท่านผู้ชม นี่ไง นี่ไงท่านผู้ชม มันก็ออกแน่ไม่ออกแน่นะครับ เพราะว่ามันเลทเกินครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ครึ้มฝนฝนน่าจะตกก็ไม่ตกอันนี้ก็เป็นหนองบัว มันก็มีหมากบัวอยู่นะครับอยู่ที่หนองนี่ อ่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ ก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูแล้วก็พูดไทยให้เบิ่ง อ่า ผมพูดไทยก็เป็นประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม หวังว่าทุกคนจะฟังเข้าใจแล้วก็ รู้เข้าตานะครับ อ่า ผมก็พูดบ่เป็นปานใดดอก นี่ก็เป็นหนองน้ำ ก็จะมีลูกกบลูกฮวกลูกเขียดลูกปลาอยู่ที่นี่นะครับ นี่ไงท่านผู้ชม อ่า คลิปนี้ผมก็จะขอ จบ จบแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามัน ไร้สาระมาก ไร้สาระจริงๆคลิปผมนี่ ผมว่าไม่มีคนดูหรอกมั้ง คนดูผมนี่โอ้โหถือว่า สุดยอดมากล่ะ ผมมันไม่มีอะไรให้น่าดูเลย ว้าวยังก็บ่เป็น อ่า เดี๋ยวผมจะ อ่า ปิดกล้องมากล้องหน้านะครับ ทุกคนจะตื่นผมไหมก็ไม่ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนี่นะครับ ผมนะครับนี่ สายสตูดิโอนะฮะ อ่า จำกันได้ไหมครับ อยู่กลางทุ่งกลางนานะครับ พูดลาว อ่า พูดไทยนะครับ คลิปนี้ผมก็พูดบ่เป็นปันใดดอก พูดไม่เป็นปันใด แต่ผมพูดไล่นะครับ ผมไล่ทุกคำและฟัง ฟังเข้าใจทุกคำเลย อันนี้ก็เป็นธรรมชาติบ้านผมนะฮะ บ้านผมนี่มันตอนนี้ก็ฤดูลำนาปีนะฮะ อ่า ผมก็ เลี้ยงงัวนะครับ ไม่มีอะไรมาก ธรรมชาติของผม ก็เป็นชาวไร่ชาวนากำลังลำไร่ลำนาไถนากันอยู่นะฮะ ผมก็เลี้ยงงัวบางทีผมเลี้ยงบ่เป็นผมก็ อ่า ให้เห็ดให้กินข้าวผม อ่า งัวกินข้าวเขาเจ้าก็ให้ผมนะครับ ไปไปครับไป นี่ก็เป็นข้าวผายนะครับ ทางหลังผม คลิปนี้ผมก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบหรือว่า อ่า อะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปักตะไคร้ให้ผมเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมจะไปล่างัวต่อนะฮะ อ่า เป็นงัวป่าครับท่านผู้ชม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ